สบายดีพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคน วันนี้ก็มีโอกาสมาเลี้ยงควายพี่น้องเอ๋ย เอาควายมากินหญ้าเอาควายมาเลี้ยง มื้อนี้โอกาสดีก็เลยมาเลี้ยงควายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่ละ ปล่อยควายกินหญ้าอยู่ นะครับ พี่น้องบ้านเฮาบ่มีงานทำก็เลยมาเลี้ยงควาย นะครับ ควายกินหญ้าตอนนี้นะ บรรยากาศดีดีพี่น้องปล่อยควายกินหญ้าตาม ไร่ตามนานี่แหละตามเลาะสวนหญ้านี่แหละพี่น้อง ควายกินหญ้าเด้อนี่